อ๋อนี่คนเกี่ยว
เออ
ได้สาม
เขาเห็นมันหลายแฮงเขาก็เลยนับ
นับเบิงเนาะสามสิบรวง
นับเบิ่งว่ามันได้สามสิบ
สามสิบรวงกอเดียวครับครับเอาละครับ ได้ข้อมูลแล้วนะครับสวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ นาลุงสงนะครับเป็นนาแปลงประมาณสักงานกว่าๆนะครับแต่ว่าใช้วิธีการดำเอานะครับนี่ วิธีดำเอานี่นะครับ แล้วก็ใช้น้ำหมักนะครับไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับนี่เป็น อีกคลิปหนึ่งนะครับที่มาเยี่ยมชมนะครับทางไปนาพอดีก็เลยเออจะมาแวะดูทำไมมันมีความต่างก็คือว่ากอมันงามนะครับมันแตกกอได้ดีมากนะครับนี่แล้วก็เขียวขจี ระยะแค่ตรงเขียวเสี้ยวๆตรงนี้นะครับนี่ งานหนึ่ง นะครับ ประมาณงานกว่าๆหรือสองงานนะครับโดยด้วยสายตานะครับนี่คือของลุงสงนะครับนี่ สังเกตสีนะครับจะต่างกันเลย อืมกอได้กอสวยมากนะครับเนี่ย ถาม คนที่เกี่ยว ปีที่แล้วเขาบอกว่าป้าหลาเนาะที่ให้ ข้อมูลต้นคลิปนะครับว่า ลุงสงให้ไปเกี่ยวแล้วก็ทำไมรวงข้าวมันเยอะจัง จนได้นับว่ากอหนึ่งนะมันมีสามสิบรวงนะครับ นี่แหละการใช้ปุ๋ยแบบธรรมชาตินะครับปุ๋ย น้ำหมักครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็เศษอาหารที่มาหมักกับน้ำตาลนะครับนี่
ถ้ากอดำให้
ฮะ
ทำไมกอมันดำ
ไม่มันเป็นอันนี้เฉย อันนี้น้ำเฉยนี่นะครับ
สมบูรณ์
สมบูรณ์ ได้ปุ๋ยที่ดีแล้วก็เมื่อวานเห็นบอกก็มาเท หมักน้ำหมักเศษอาหารมา ได้กลิ่นโชยตอนนี้ก็ไม่มีกลิ่นแล้วก็สวยงามนะครับ นี่ครับสีจะต่างกันเลยเนี่ย
กลิ่นมันตรงนั้นเนี่ย
สีสีตรงนี้จะเขียวนะครับนี่สังเกตดูซีกนี้นะครับ นี่คือของลุงสงนะครับนี่ นี่คือของลุงสงซีกนี้ฝั่งนี้คือของเพื่อนบ้านนะครับนี่ ก็ก็เห็นมันต่างก็เลยมา มาทำคลิปเคยผมเคยไปถามลุงลุงสงที่ตอนที่ไปถ่ายคลิปอันนี้ผมลุยสวน ที่ไปลุยสวนลุงสงก็เลย ได้ความรู้มาแล้วก็มามาดูนาใกล้ๆบ้านนะครับนี่คือบ้านลุงสงนะครับตรงนี้ รั้วบ้านนะครับก็มาทำ ทำนาอีกแปลงหนึ่งอยู่อยู่ฝั่งข้างๆบ้านนะครับนี่ ก็เห็นถึงความงามก็เลยมาบันทึกคลิปวิดีโอ ให้ท่านผู้ชมได้ชมหรือว่านาดำกับ ว่านาดำทำแบบอินทรีย์มันมีความงดงามแบบนี้แล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีนะครับ สามสิบรวงต่อกอนะครับสุดยอดไปเราไปนาต่อขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย โอ้งามจริงๆ กอใหญ่